สวัสดีครับพบกับผมทีเดเอวันนี้มีฟุตบอลมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ3คู่ ในวัน อาทิตย์ ที่ 19 เดือนกันยายน 2564 ครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างไบรตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับ ทั้ง2ทีมนี้เคยพบกันมาแล้ว 5 นัดหลังสุดนั้นเป็นฝ่าย เลสเตอร์นั้นสามารถเอาชนะไปถึง 2 เกม เสมอ 2 เกม แพ้แค่ 1 เกมครับ ส่วนไบรตันนั้น 5 นัดหลังสุดนั้นโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนัก เสมอแค่ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับผม วันนี้เลสเตอร์นั้นออกไปเยือนนอกบ้าน ถือว่า เป็นฟอร์มสุดท็อปของเลสเตอร์ ทุกครั้งที่ออกมาเยือนนอกบ้านนั้น ถือว่าเก็บชัย กลับไปได้ทุกนัดครับ วันนี้เจอไบรตันเรทราคาเปิดมาที่ราคาเสมอวันนี้ผมให้ รอง ราคาเสมอไปที่เลสเตอร์ซิตี้ครับรอลุ้นกินเต็มครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างสเปอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี ช่วงนี้สเปอร์ฟอร์มไม่ค่อยดีครับ แถมเฮอริเคนก็ยันมาเก็บครับ ช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่อาการหนักของสเปอร์ครับ ดูจากทรงแล้ววันนี้สเปอร์คง ไม่น่าต้านเชลซีอยู่ วันนี้ผมให้ต่อไปที่เชลซีครึ่งลูกครับ รอลุ้นกินเต็มครับ ด้วยเกมรับอันเหนียวแน่นของเชลซีและกองหน้าอันดุดันอย่างลูกากูครับ ให้ต่อเชลซีครึ่งลูกครับ ส่วนคู่ที่ 3 เป็นคู่ระหว่างเบโรนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรม่าครับ ต้องขอบอกเลยครับในชั่วโมงนี้ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกาลโชอิตาลีนั้นคือโรม่า จากฟอร์มทั้งหมด 5 นัดหลังสุดนั้นชนะรวดถึง 5 นัดหลังสุด เป็นฝ่ายโรม่าเอาชนะมาได้ 4 เกมเสมอแค่เกมเดียววันนี้ ผมมีผลให้ต่อโรม่าครึ่งลูกครับ รอลุ้นกินเต็มครับ ให้ต่อไปที่โรม่าครับครึ่งลูก หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมให้ขอฟุตบอลในครั้งต่อไปขอบ